ขอกราบสวัสดีเพื่อนทุกท่านด้วยนะฮะ ก็อยู่กับผมบอสนะ วันนี้ผมจะมาเล่น map The Undertale Battle มั้งเออ น่าใช่ หรือผมอ่านผิดผมก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะฮะ ซึ่งก็แบบนี้นะฮะ ก็มีอัปเดตหลายอย่างมากมากๆเลยนะฮะ ซึ่งหลังจากที่มันปิดตัวไปประมาณสัก ผมจะเรียกหลายวันหรือหลายเดือนดีว่าหลายเดือนเลยกว่า เพราะว่า map นี้กว่าจะมาเปิดนี่โคตรนานเลยนะฮะ ซึ่งก็มีหลายตัวเลยที่อัปเดตมาแล้วก็ถูกปรับนะฮะ ซึ่งผมจะมาเริ่มจากตัวใหม่ก็คือฮาโลวีนแล้วกันนะฮะ ซึ่งอันนี้เผื่อใครยังไม่ได้นะฮะ ก็ฮาโลวีนนะฮะ เดี๋ยวผมจะสอนนะฮะ ซึ่งก็วิธีเอาฮาโลวีนนะ อุ้ยไม่กี่แหละ ซึ่งวิธีเอาฮาโลวีนนะคุณต้องเดินไปหลังต้นไม้นะฮะ จะมีต้นไม้อยู่ ทีนี้ให้คุณเดินตามผมมาเลยนะ มันเราก็ต้องไปอีกที่นึงนะจะเป็นอยู่ตรงนี้เลย ถ้ามันแหลกๆก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะพอดีว่าโทรศัพท์ผมก็เก่าละ แล้วคนอาจจะคิดว่าทำไมผมไม่อ่านในคอม ก็คอมผมยังไม่ใหม่นะฮะ แล้วผมก็ขี้เกียจใส่ซับด้วย <laughs> ก็เดินตามทางผมมาเลยฮะ พอถึงตรงนี้ปุ๊บให้เราเอาตัวชิดแถวๆนี้เราจะเดินทะลุเข้าไปได้ โอเคฮะพอเราถึงตรงนี้ปุ๊บให้เราเดินไปด้านหน้ายาวๆเลยฮะ เดินไปด้านหน้ายาวๆเลย เราเจอตรงนี้แล้วเราก็เดินชนเลย แล้วแค่นี้เราก็ได้ Scot Cawthon แล้วนะ ซึ่งก็ผมไม่รู้นะว่ามันเกี่ยวอะไรกับฮาโลวีนเดี๋ยว แต่ว่าผมว่าน่าจะเกี่ยวแหละ โทรศัพท์ผมก็เก่าแล้ว ก็เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมไปอยู่ตู้หน้าตู้ Scott Cawthon เลยแล้วกันนะ เอออีกอย่างผมจะบอกว่าต้องซื้อ Scott Cawthon ด้วยนะหลังจากที่ประมาณ450โทเค็นมั้งถึงจะสามารถได้ Scott Cawthon ได้นะฮะ ก็หลังจากที่เราได้สักพอเราหลังจากเข้ามาแล้วนะก็ผมจะบอกว่าวิธีเข้าก็คือการกดตรงสมุดนะฮะแล้วก็กดฮาโลวีน จะมีไอเทเลทับบี้นี่ผมยังน่าจะยังไม่ได้รีวิวให้ท่านผู้ชมดูเดี๋ยวผมค่อยแล้วกันนะ ผมจะรีวิว Scott Cawthon ก่อน แล้วก็กดสตาร์ทเลยนะฮะทุกคน อาจจะ lag ๆนะก็ขอโทษด้วยนะฮะ มันอาจจะกดยากนิดนึงเพราะว่า hitbox การกดมันค่อนข้างที่จะเล็ก โอเคนะฮะตอนนี้ก็ได้แล้วฮะ Scott Cawthon ซึ่งก็ skill แรกก็คือ Pizza Wheel นะฮะ จะเป็นการยิงพิซซ่าไป โอ้ท่านี้โดนตัวเองด้วยผมลืมบอกท่านี้ค่อนข้างแรงนะฮะ ขั้นต่อไปนะฮะเป็นการโยนใหม่ ใช่ไหมเออใช่ ต่อไป laser beam นะฮะ แล้วก็ท่าถัดมาก็คือ Jack-O-Bomb นะฮะ อุ้ย เสียงมันดังไปหน่อย <laughs> ผมค่อยลดก็ได้นะ ต่อไปก็คือ jump scare อันนี้ของ Springtrap ก็คืออันต่อไปก็เป็น dash ใช่ไหม อันต่อไปก็เป็นฮิว เป็นการแรกครับแค่ลงมาด้านบนฟ้านะ ต่อไปก็คือ four ท่าที่มันใช้ใน Final Fantasy World เนี่ย ก็ วิ่งนี้นะครับสำหรับ Scott Cawthon ฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีเวนต์อีกตัวอีเวนต์หนึ่งแล้วนะ ซึ่งเอาจริงๆคือตอนนั้นนะผมลืมรีวิวมันก็เลยขาด ก็เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมเล่นอีกตัวหนึ่งแล้วกัน ไปนะก็คือเทเลทับบี้สีแดงนะ อันนี้ผมขอเสร็จก่อน อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันมีจริงๆหรือเปล่าเพราะผมไม่เคยเล่น skill แรกฮะเป็นการทำให้ตัวเองขึ้นที่ไวขึ้น skill ต่อไป TP ฮะ เป็นการ warp พันนะฮะ ต่อย อันต่อไปก็เป็นนะฮะ เป็นการปล่อยไฟเป็นน่ะซึ่งไฟนี้ผมเคยลองแล้วโคตรแรงเลย ต่อไป rocket อะไรเนี่ยอ๋อไม่ใช่ rocket เป็นการสร้างหินไปนั่นน่ะ ต่อไป slam ไม่ใช่ น่าจะเป็นการตะโกนมั้ง ต่อไปก็คือ น่าจะเป็นการหิวใช่ไหม ท่านี้ ฮะผมเคยลองละมันโกงถึงขั้นที่แบบ คนสร้างเกมไม่ได้ nerf เลยโกงจริงฮะท่านี้ ต่อไปคือ Flame Ball นะฮะ เป็นการปล่อยลูกไฟไว้ด้านหน้าฮะ ซึ่งก็ถ้าเกิดคลิปนี้บสั้นๆก็ขอโทษด้วยกันนะพอดีว่า คลิปนี้เรารีวิวตัวฮาโลวีนทั้งเก่าแล้วก็ใหม่นะฮะแค่สองตัวนะฮะ ผมก็ขอโทษด้วยแล้วกันถ้าเกิดคลิปสั้นๆก็ เอาไว้เจอกันข้างหน้าครับขอบคุณครับ